สวัสดีครับสวัสดีเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้ปราสาททองนิว ธรรมะ สาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของปราสาททองนิวที่รักและเคารพครับ วันนี้จะพาท่านไปดู กล้วย ร้อยหวีพันลูกครับอ่ะเป็นไปได้ยังไงบางคนถามว่าเป็นไปได้ยังไง ครับก็ ไปดูกล้วยร้อยหวีพันลูก ที่วัดระกาคุณารามครับไปดู พิธีสะเดาะเคราะห์หมู่ โดยหลวงพ่อ พระครูปทุมสังฆการ ด็อกเตอร์ วัดปทุมเมฆท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงปู่รอด พระครูอภัทรธรรมคุณ ได้เมตตามานั่งปลุก แผ่เมตตาจิตในพิธีนะครับ ที่วัดระกาคุณารามครับความยาวก็ประมาณเจ็ดนาทีครับ ครับ ท่านดูแล้วก็ท่านจะได้ ฟังท่านสะเดาะเคราะห์ท่านก็จะหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเสนียดจันไร ทำมาหากินก็ขอให้ร่ำให้รวยนะดูคลิปผมแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ กรุณาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเรือกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้กับผู้ทำด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำ ขอบคุณครับ
เฮมาถึงมงคลจักรวาลตามแปดทิศประสิทธิ์จงมาประกำแพงแก้วตั้งจัดชั้นป้องกันห้ามรักขับทวนตาไรเสมนาเกเตตมันตาพุทธชาลปเกเตรักกันตุสุรักกันตุจยะจยะอิมาทิมงคลจักรวาลตั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วตั้งจัดชั้นป้องกันเกเตรักกันตุสุรักกันตุจยะจยะอิมาทิมงคลจักรวาลตั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วตั้งจัดชั้นป้องกัน หามรักขับตนตาไรเทมนาเกเตตมันตาปเจกับพุทธจาลเกเตรักันตุตุรักันตุจยาจยาอิมัติมงคลจักรวาลตามแปดที่ประสิทธิ์จะมาประกำแพงแก้วตั้งใจชั้นป้องกันพระบาลทั้งพระธรณีสารจงมาอาศัยอยู่ในสถานนี้ได้สิบหกปีมีตุระสิงหกันดอนปีจิตกุมินต้องลักต้องจันต้องตะกรอตัวนอกต้องตะกรอตัวในต้องตะกรอตัวติงใดใด ขอให้มีชัยชนะอมงคลพุทโธกำจัดธัมโมกำจัดตังโกกำจัดพุทโธกำใจ ธัมโมกำใจตังโกกำใจพุทโธกลับตายธัมโมกลับตายตังโกกลับตายพุทโธละลายธัมโมละลายตังโกละลายพุทโธถอดถอยธัมโมถอดถอยพุทโธตูนหายธัมโมตูนหายสังโฆตูนหายมลักขคณะมาอาอุอาตังวิ สุโลภูตะพุทธะปะวิสุโลวิสุสัง อะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดกรเสนียดจันไร เมียนโจกเมียนใจ เมียนจูบเมียนเรียบจะรอดนกตกสบาย
สา ธุ
สัพพยม
จบแล้วโยมเนาะการสวดเสริมสิริมงคลเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์ ปัดรังควานปัดเสนียดจันไร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมที่มาร่วมฟังเทศน์มหาชาติพระเวสสันดรชาดกส่งเครื่องวันนี้โดยหลวงพ่อสุพรรณวัดปทุมเมฆและอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อรอดวัดโคกกรมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เสร็จสิ้นแล้วโยมโยมประนมมือนะโยมเนาะ ก่อนที่หลวงพ่อจะชักบางสกุลเป็นบางสกุลตาย ทางมัคคนายกจะได้น้อมถวายพระป่าสวรรค์ ญาติโยมที่อยู่ด้านนอกที่มีหมายสวรรค์ยังไม่เข้ามาเรียนเชิญพบขอชัยปลัดอำเภอเมืองสุรินทร์ประธานในพิธี แคล้วคลาดปลอดภัยอธิษฐานเต็มที่เลย ให้เวลาอธิษฐานห้านาทีในช่วงที่รอญาติพี่น้องญาติโยมท่านสาธุชนที่มีไม้สวรรค์ที่อยู่ด้านนอกบริเวณประรำพิธียังไม่เดินเข้ามานั่งในประรำพิธีตอนนี้ทยอยเข้ามาโยมที่มีไม้สวรรค์อยู่ในบริเวณร่วมบุญบูชากันเทศพระเวสสันดรชาดกด้วยการทอดพระป่าสวรรค์ร่วมกับหลวงพ่อ
ครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิ
บังสกุลจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
ทุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
ปังสุคูละจีวรานิ
สัปปริกัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่าสวรรค์แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จง
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอดกาลนาน
ิน
สาธุสาธุสาธุ ญาติโยมนั่งอยู่เฉยๆนะโยมเนาะเดี๋ยวลูกเณรจะเดินรับไม้สวรรค์จากโยม โยมพระรับ เณรอยู่อยู่กับที่อ่ะ
อายมส่งต่อมาด้านหน้า
อ่ะ อ่ะตอนนี้อนุญาตให้ทางพี่เณรและกลุ่มแม่บ้านระกาคุณารามเดินรับไม้สวรรค์มาที่เวทีกลางเลย ญาติโยมท่านสาธุชนที่ออกนะโยมเนาะตอนนี้หลวงปู่กับหลวงตานั่งรอเราอยู่
ใครที่ยังไม่ได้มัดชายสบายก็
โอ้นี่สำคัญมาก
มัดให้เรียบร้อย
ดอกไม้ธูปเทียนผ้าขาวในบูชาขันครู
ครับเขาเรียกว่า
ผูกชายผ้าต่ออายุหลวงพ่อ
ครับ
ต่ออายุโยมอายุเท่าไหร่ก็ผูกเท่าจำนวนอายุ
ขันครูนะ ขันครูบูชาพระรัตนตรัยส่วนชายสบายนั้นบูชาอายุของเราเอง
บูชาอายุของเรา
ตามจำนวนอายุ
โยมที่ผูกชายผ้าเสร็จแล้วนะโยมเนาะ โยมพ่อโยมแม่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านเอาผ้าขาวคลุมศีรษะ คลุมนะโยมนะ
พิธีคลุม
ไม้สวรรค์สักครู่หนึ่งขอความกรุณา ได้รับได้นำไม้สวรรค์ขึ้นเวทีซะก่อนมีกี่กระสอบก็เอาขึ้นเวทีซะก่อนโยมโยมคลุมศีรษะนะโยมนะไม่ต้องไปผูกคอนะโยมนะ โยมคลุมคลุมทั้งตัวเลยคลุมให้มิดเลย อ่ะคลุมให้มิดเลย
บางคนว่าทำไมได้ ผ้าขาวสั้น
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะปังอนิจจังนะมะปังทุกขังนะมะปังอนัตตา
เลย ได้เลย อนุญาตให้ญาติโยมตั้งกรรมการเคลื่อนไปได้เลย อ่าหลวงพ่อสุบรรณบอกอยู่ขวามืออ่าลูก อ่าอย่าเพิ่งลง อ่าอย่าเพิ่งลงวันนี้หลวงพ่อพระธิการเชยเจ้าวาดวัดระกาคุณารามจัดประกอบพิธีเสริม